นี่ 084
084
ลาวลาวล้วนๆฮานอยก็
ลาวฮานอยเด้
ฟันธงมาเลย
เห็นบ่
เอา หยัง เอาสองเอาสองเป็นหลัก แม่นหาใส่เอาสอง สองหยังก็สร้าง นั่นละ สองไล่ไปเลย
เอาขอให้โชคขอให้โชคมันหมานเด้อ
โชคดีเด้อ
ช่าง ช่างขอให้โชคขอให้โชคขอให้หมาน
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนจากทรัพย์เทวดา ด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็สวัสดีกันช่วงเย็นอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มีสายบุญ นะครับ จากร้อยเอ็ดอำเภอสุวรรณภูมินะครับตำบลหินกอง ก็มานะครับ ขอโชคขอพร จากศาลปู่ดำวันนี้นะครับ แล้วก็มาร่วมบุญนะครับ มาร่วมบุญ วันนี้ด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ทีมงานช่างก็ ทำงานขมักเขม้นนะครับ วันนี้ทำงานขมักเขม้น
นั่งชม
ในฮอบๆเลย
<laughs>
พ่อใหญ่ตีพ่อใหญ่ตี
ตีพ่อใหญ่ตี
วันนี้ก็เทคาน
เทคานทางขึ้น
ทางขึ้นนะครับ พื้นทางขึ้น ลอง
แรงศรัทธา
อันนี้ก็พ่อสุทินครับ พ่อสุทิน พ่อสุทินผู้ดำเนินงาน
ศรัทธาสูง
ผู้มีจิตศรัทธาร่วมสร้างวิหารปู่ดำนะครับ ร่วมสร้างวิหารปู่ดำวันนี้
เราก็เชียร์ปูนเพิ่นนั่นละ
อันนั้นก็ช่าง
ช่างในตำนาน
ช่างยังก่อช่างตู
เป็นตู
นายก
นายกตู
อะไรออกแล้วมาเทปูน
นายก ช่างตูครับ ช่างตู ช่างตูแล้วก็มีช่าง อีทบ่ช่างอีท มีช่างอีท ช่างอีทกำลัง ตักหินอยู่ กำลังตักหินอยู่ วันนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ลงเต็มแน่นอนครับพรุ่งนี้จัดเต็มครับพรุ่งนี้ พรุ่งนี้อาจจะมีดินมาอีกนะครับ แล้วก็จะ แล้วก็จะทำคานอีกนะครับรอบๆทำคาน
ในทางสีดินอยู่ไหนครับสีเพิ่นมึงเนี่ย
ดินมันสูงเมตร40วันครับ
แต่สูงมองตารางเมตรนะครับสีเพิ่นมึงเนี่ยดินระดับไหนนี่ในสร้างถามในสร้างมึง
อยู่
เดี๋ยวจะเพิ่มดิน
ระดับนี้ อยู่ในระดับนี้
ถึงขนาดนี้นะ ขนาด หัวเสาเลย เพิ่มดินขึ้นมาอีกเต็ม
ชั้นสูงชั้นสูง
ครับเต็มเลยนะครับ
ให้เต็ม
แต่พรุ่งนี้ก็จะทำคานแถวนี้
การแลนรอบ
เดี๋ยวเอาดินเข้าไปด้านในก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาดินเข้าไปด้านในนะครับ
ดินเข้าก่อน
ปรับภูมิทัศน์ก่อน
ปรับด้านในด้านนั้น ตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวจะเอาดินเข้ามาด้านนี้
ฝั่งท่านนี้
อีกนิดนึง
เพื่อให้
ครับ
ปลูก
อีกนิดนึงนะครับ
วางกระถางให้วางกระถางได้ด้วย
เพราะว่าก็จะเผื่อพื้นที่วางกระถางต้นไม้หรือว่า
เผื่อมีคนมานั่งมาอะไรแถวนี้ข้างล่างนี่
อะไรประมาณนี้นะครับจะดันดินเข้ามาอีก นิดนึงนะครับ
นั่งคุยโสกันเรื่องนี้
ไม่สร้างเขาหรอวะไอ้ตัว
หาโมงแล้วสิ
วทิน วันนี้จะทำงานถึงกี่ทุ่ม
อ๋อทำเสร็จนี่นะครับ ไม่กำหนด
ไม่กำหนด
คือเสร็จนี่ก็นั่น
เท
อาจ
คานสองด้านใช่ไหม
จะประมาณสัก6 โมงทุ่มหนึ่งประมาณนี้แหละ
มาแล้วโฟร์แมนมาแล้ว
หรือว่าด้านเดียววันนี้เอาด้านเดียวใช่ไหม
เอาด้านเดียวก่อน
เอาด้านเดียวก่อน
ครับ
วันนี้เอาด้านเดียวก่อน
เป็นแนวทาง
ครับ
วันนี้เอาด้านเดียวก่อน
คือ เราทำด้วยใจ
ครับผม
ไม่กำหนดเวลา ทำให้เสร็จแล้วก็คือ
เต็มที่เต็มแรง
สบายใจสบายใจ
ครับด้วยความศรัทธา
ครับด้วยความศรัทธา วันนั้นพาลูกน้องลุย ถึง3 ทุ่ม 4 ทุ่ม
เดี๋ยวแอ
แก้ปัญหาจุดนั้นมันแก้ไม่จบก็เลย
ดก็จะช่วยนะครับเดี๋ยวแอดก็จะช่วย
วันนั้นแ
ทีมช่างด้วยนะครับ วันนี้ก็ได้
อดช่วยกำลังใจได้บุญเหมือนกัน
ขนหิน วันนี้แอดก็ได้ขนหินขนทรายครับวันนี้แอด
นั่งพูดก็ได้บุญเหมือนกัน
มันจะมีงานเจ้าอยู่หรองานนั่น
ก็ ขนหินขนทรายอยู่นะครับ
รอใบอุโบสถเลย รอใบยังก็
มันต้องมีแม่นั่นนะ
ยังเทวดา
บ่ผู้ไอ้ ผู้ขี้เพิ่งแม่
ตอน นี้ช่างตู่ก็ผสมปูนอยู่
มิ
ขี้ผึ้งแม่
นายกกำลังผสมปูนอยู่
เขาไล่มาเทปูน
<laughs> 50มัน
6 7ออกแล้ว
ออกหมด65 ออกหมด
มื้อนี้สิเอาตัวใดก่อน
ก็ออกกลับไปกลับมานี่แหละ นี่ 084
084
แม่นลาวล้วนๆฮานอยก็
ลาวฮานอยเด้
ฟันธงมาเลย
เนาะ
เอา หยังล่ะ เอาสองเป็นหลัก แม่นหาใส่เอาสองหยังก็สร้าง นั่นละ สองไล่ไปเลย
ขอให้โชคขอให้โชคมันหมานเด้อ
ไป โชคดีเด้อ
ช่างขอให้โชคขอให้โชคขอให้หมาน
เอาสองเป็นหลักหมู่บ้านเอา หาไปอยู่ข้างหลัง
วันนี้พี่อุดรก็ขอให้มันหมาน
เฉียดไปเฉียดมาอย่างนั้น
อย่าลืม5 โมงหรือ6 โมง
<laughs> ขอให้ไอ้อุดรมันหมานมาเนี่ย
15
ถ้าซื้อฮานอยซื้อลาวก็ขอให้ถือกมาเนี่ย
อยู่ในสองล็อกนี้
<laughs>
อยู่ในสองล็อกนี้
นี่ก็เป็นพื้นที่ ในการสร้างวิหารปู่ดำนะครับ อยู่ข้างๆศาลเก่านะครับ อยู่ระหว่างต้นจะบกกับต้น มันปลานะครับ พรุ่งนี้ก็จะมีดินมาลงนะครับ มีดินมาลง แล้วก็ดันเข้าไปด้านในครับ
ตอน ไปซื้อน้ำแดงมาจาก 2-3 ขวดนี่ไป
ช่วงนี้ก็พาสายบุญ มาไหว้ขอโชคขอพรจากย่าอุษาอนันตรัตนะนะณภูมิพญานาคนะครับ ก็มี หลวงปู่มาช่วย
เทวดาก็ดีอากาศเทวดาก็ดีลูกขาเทวดาก็ดี
บอกกล่าวให้นะครับ
ได้ยินข่าวสารนี่แหละได้ยินผู้ข่าเว้าบอกแล้วก็ ไอ้ นำไปเยี่ยมไปยามไป <coughs> ให้โชคให้ชัยเป็นแนวทางเด้อจะได้มาเฮ็ดมาสร้างซอยกันทางสุวรรณภูมิเฮาเพิ่นก็มาดูอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ขอมาฉะนั้นแหละก็ให้ขอจำไว้เด้อดวงจิตดวงวิญญาณอยู่นี่ให้จำไว้เด้อ ลูกหลานเฮาเอาให้ได้ดีงวดนี้ เอาก็บอกเอาอธิษฐานเอา อธิษฐานเอาลูก โอ้น้ำเพิ่นมีน้ำแดงมาให้ตัวนี้เอาน้ำแดงเด้อโยมแม่เด้อแม่อุตสาเนี่ยเอาแม่อุตสา เอิ้นลูกเอิ้นหลานมากินดวงจิตดวงวิญญาณอยู่นี่มากินนี่ได้กินได้อยากเด้อ ให้หมู่เจ้ามากิน เพิ่นมีโชคมีชัยสิพาเพิ่นมาเลี้ยงดอก
เออแม่
สิเพิ่นมาเลี้ยงดอก อาหารเดี๋ยวหลายปานใด
ลูกหลานพ่อกราบคารวะ
เดี๋ยวหลายปานใดอาหาร มีหมดทุกอันทุกแนวทุกสิ่งทุกอย่าง ลู เราว่าให้ไปส่องเอาอยู่ต้นโพ
เดี๋ยวเบิ่งธูปเสี่ยงกันเด้อค่ะ จุดธูปเสี่ยง
จุดธูปเสี่ยง
อ๋อเพิ่นอยู่
พอดีค่ะ ขอเบิ่งธูปเสี่ยงก่อนค่ะ
เอามานำบ่
เลยค่ะ
นั่นเดีครับ
จุดอยู่ค่ะ
จุดแล้ว
ให้ผู้นี้จุดผู้ใดจุด
น้องเมย์จุดค่ะ
เอาผู้นี้ให้จุดเอา ออกมาตามตูถูกเพียงนะปู่เด้อ เอา
ตอนนี้ก็รอธูปเสี่ยงทายตัวเลขอยู่นะครับ
แม่นบ่ค่ะ
อันนี้ก็มาขอโชคจากย่าอุษานะครับ อนันตรัตนะณภูมิพญานาคนะครับ อันนี้ก็มี คุณพี่อุดรนะครับ คุณพี่อุดรมาจาก สุวรรณภูมิ ตำบลหินกองนะครับตำบลหินกอง มีพ่อสุทิน มา ขอโชคด้วยนะครับ วันนี้ งวดนี้ไม่พลาดครับไม่พลาด สำหรับ พ่ออุดรก็ได้มาร่วมบุญ ได้ร่วมสร้างที่วัดนี้หลายเที่ยวนะครับ หลายเที่ยวแล้วนะครับ ก็เคยมีโชคอยู่ตลอดนะครับ เดี๋ยวเรามาตามดู ตัวเลขกับธูปเสี่ยงทายวันนี้ดูนะครับ ส่วนธูปที่จุดออกมานะครับก็เป็น 204 นะครับ หรือ 294 ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า ตรงกลางๆมันลบออกไปนิดนึงนะครับ เหมือนเลข 0 หรือเลข 9 นะครับ ก็เลยคิดว่าเป็น 204 หรือ 294 นะครับสำหรับธูปเสี่ยงทายที่ คุณพ่ออุดร ได้จุดเสี่ยงทาย ตรงย่าอุษานี้นะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทาง ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นตัวโชค ตัวเลขนำโชคได้นะครับสำหรับวันที่ 30 ธันวาคมนี้นะครับ เดี๋ยวเพิ่นเอาเงินไว้ให้ผมแล้ว
อันนี้นะสิ 3
อันนี้
500
500โอ้ได้หลายรถอยู่นี่
ได้อยู่3
กับยายปุ๋ยอีก
สาธุครับร่วมโมทนาบุญ
รถไฟเบิ่ง
พ่อ
18ได้3รถ
พ่ออุดรร่วม ถมดิน เพิ่มมาอีก500
ยายปุ๋ยเอาไปให้จักบาท
160
160
แล้วก็มีแม่ปุ๋ย
ได้3-4รถอยู่
ช่าง ปันแม่ปุ๋ยนะครับ ก็ร่วมมา 160 บาทก็ลด ดินคันหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
บ่ยากเดี๋ยวผู้ก็สิมีผู้อื่นนั่นอยู่ดอก อันนี้ อยู่ในอาณาบริเวณรอบๆนี่ก็ดี เมื่อนี้โยม ยังก็ฮะ อุดรพรหมโสภา ความครอบครัวเพิ่นนั่นละ ได้ยินบ่ปู่โยมอุดรพรหมโสภาพร้อมครอบครัวเพิ่น ตั้งเจ้าที่ฐานดวงจิตดวงวิญญาณอยู่นี่แล้วเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่คงสิได้ยินเนาะ โยมอุดรพรหมโสภาเพิ่นได้มารวมบุญ เป็นรถดิน 3-4 คันรถอยู่มื้อนี้ก็ได้ร่วมเป็นบริจาค500 บาท จากนั้นแล้วก็ขอเจ้าที่ฐานเฮาให้มาอนุโมทนาสาธุการนำเด้อสิได้เฮ็ดศาลปู่ เพิ่นคิดอันไหนปรารถนาใดก็ให้ได้หมด <coughs> ให้ได้หมดให้มีโชคมีชัยภายในวันที่10 30 ธันวานี่ให้มีโชคมีชัยปรารถนาใดคิดสิ่งใดให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ในครอบครัวเพิ่นทุกสิ่งทุกอย่างเถิดสาธุ เอาเตรียมตัวหยาดน้ำเด้อบัดนี้เด้อ บอกเก้าเด้ออธิษฐานในใจเอานั่นเอาให้ผู้ข้าได้อย่างนั้นสิก็ว่าไป ยะถาวลิวหาปุราปริปุเรนติสากลัง เอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปจันโดปนลโสยะถามณิโชติละโสยะถาม สปิติโย วิวัชชันตุสัพพะโลโค วินาสตุมาเตภวัตวันตลายโยสุขิม ทีฆายุโกภวะอภิวัฒนสีลิสนิจังวุตัม ปัจจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังชัยสิทธิทนังลาภังโสติมภคยังสุขังภวันตุเตภวตุสัพพมัง ขลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทัง โสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทานโสติภวันตุเตมให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ ปรารถนาในก็ดี